เขาจะมาจัดที่สุราษฎร์เขาก็เลยมีการ โทรมาบอกว่า มันจะดีไหมถ้าสมมติว่าน้องเนี่ยจะได้เผยแพร่มากขึ้นโดยการที่ให้คนมาร่วมกันนั่งวิปัสสนากรรมฐาน แล้วน้องก็เลยบอก
เอาที่นี้เดี๋ยว ขอถามแทรกอีกนิดนึงตั้งแต่ที่ทำมาตั้งแต่5 ขวบ64 65เนี่ย ไอ้ช่วงนี้มีการ บอกบุญสร้างสถานธรรมไหม
ไม่มีค่ะยังไม่มีตอนนั้นยังไม่มี
ไม่มี ไม่มีเนาะก็คือ64ตั้งแต่เริ่มครั้งแรก ก็ยังไม่มีเรื่อง
ยังไม่มีค่ะยังไม่มี
แล้ว65 นะครับ
จนกระทั่งมาเริ่มทำ onsite นี่แหละแล้วเราเห็นปัญหาตรงที่ว่าเวลาจะจัดงานเนี่ย แล้วน้องเนี่ยที่จะร่วมวินั่งวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยน้องจะต้องดูสถานที่ที่มันเป็นสถานที่
ต่อไป
ที่มันโอเคอ่ะซึ่งเราต้องหาสถานที่ในสุราษฎร์หลายที่มากเลยนะ
แล้วใคร ใครคนเริ่มคิดที่ว่าจะไปสร้าง สถานธรรมครับ ที่ว่าเริ่ม
อ๋อ ลุงหมอต้องให้ลุงหมอเล่าถ้าตรงนั้น
เอาเงี้ยเดี๋ยวนะก็คือ64มา65
คือ คือเรื่อง
64 65นี่คือไม่เคยเปิดที่ให้ร่วมบุญเลยก็คือสอนธรรมะปกติทีนี้มา66ครูสาวเข้ามาเดือนกุมภาใช่ไหมครับต่อมากุมภามีนาแล้วก็
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นน่ะอาจารย์ลักษณ์เข้ามาลักษณ์คำรามเนี่ยเข้ามาช่วงเดือนไหนที่ว่ามาถ่ายรายการนะครับประมาณเดือนไหน
มิถุนา
น่าจะมิถุนานะเพราะว่าจัด onsite ครั้งแรกวันที่2
มิถุนา
กรกฎาคม 66
ใช่ไม่กี่อาทิตย์กลางมิถุนา
อ๋อก็คือเข้ามาถ่ายรายการมาขอสัมภาษณ์อะไรเงี้ยประมาณมิถุนาใช่ไหมครับ
เอ็ด
หลังจากนั้นก็มีการเชื่อมจิตที่บ้านแล้วก็นั่งสมาธิ
ใช่
ก็เลยต่อมาก็เลย รักคำรามก็เลยมาขอจัดใช่ไหมครับ
อืม
ใช่
ช่วงประมาณเดือนไหนนะกรกฎา
มกราสอง
2 กรกฎาคม
คมกรกฎาใช่ไหมครับ
แล้วการหาสถานที่ในการวิปัสสนากรรมฐานน้องเป็นคนหานะไอ้ที่เขาไปบอกว่าโอ๊ยเขามาด้วยเรื่องของเขาไม่ใช่นะเพราะว่าการจัดหาสถานที่เนี่ย
เราต้องไปดูก่อนด้วยนะ
แล้วเราจำได้ว่ามันวุ่นวายมากนะลุงหมอนะลุงหมอก็เลยเป็น
อาจารย์ไปคิว
ใช่ใช่
ที่มาที่ไปว่า
เคลียร์กว่าจะใช้ได้ทีนึง
เราต้องมีสถานที่เองดีกว่าจะได้
ประชาธิปไตยเราควรจะมีสักที่หนึ่งที่จะจัดจะได้ไม่ต้องวุ่นวาย
ก็ หมายความว่าเชื่อมจิตครั้งแรกเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะไปทำบุญที่อื่นคือโดยตรงมาเพราะจะมาเชื่อมจิตนี่เลยใช่ไหมครับครั้งแรก
คือเขาอาจจะมีเป็นทิปบุญของเขาอยู่แล้วแต่ว่าจุดชูโรงจริงๆ
ต้อง
option
อ่ะ
คล้ายๆเพิ่ม option ของใหม่ที่ใครเขาอยากจัดกัน
อ่า จริงๆอ่ะก็คือการที่ว่าได้มาร่วมนั่งวิปัสสนากรรมฐานกับน้อง
ไฮไลท์ไฮไลท์
ไฮไลท์อ่ะไฮไลท์อ่ะ
ก็ เหตุที่เขาจัดมาก็เพราะว่าเขาเคยพาคณะของเขามาก่อนแล้วรอบนึงแล้วเขามีประสบการณ์เขาก็เลยพา
ใช่ใช่
ลูกทัวร์ลงมาอีกประมาณ
อ่า
กี่ท่านนะครับตอนนั้นกี่ท่านนะ
400 กว่า
ประมาณ400เนี่ยค่ะก็จะเป็นการจัดครั้งแรกเนี่ยค่ะที่เราได้ให้ผู้ใหญ่เขาดูเนี่ยค่ะเป็นการจัดที่สุราษฎร์ในครั้งแรกคนก็จะร่วมจำนวนเยอะแต่ตอนนั้นน้องก็จะเป็นเด็กๆมากนะตอนนั้นน่ะ คือช่วงที่น้องสอนทำเนี่ยภาพพวกเนี้ยไม่เคยไปปรากฏเลยนะ ในโซเชียลต่างๆอ่ะเป็นช่วงที่จังหวะที่น้องสอนทำเนี่ยค่ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ทุกคนจะร่วมนั่งสมาธิ
ตอนนี้ ก็คือกิจกรรมเชื่อมจิต
แต่ภาพที่ไปปรากฏเนี่ยมันเป็นช่วงที่น้องรีเล็กแล้วก็คุยคุยพูดเล่นมันไม่ใช่สภาวะของการสอนทำอ่ะ
คือ คือเสร็จ คือเสร็จสิ้นจากการที่สอนธรรมแล้ว
อ่า
เป็นช่วงที่ท่านน้องน้องน้องรีแลกซ์เป็นส่วนตัวของตามวัยเด็กอะนะ
อ่าเขาก็พูดคุยตามภาษาเขาแต่ในช่วงที่สอนทำที่น้องอยู่นิ่งๆสอนแบบในเรื่องของอริยสัจสี่อะไรเงี้ย
เขาไม่มีเล่นนะ
ไม่หมายถึงว่าเขาไม่มีเอาไปออกไง
อืมเขาแล้ว
หมอก็หมายว่า
พวกที่โจมตีอ่ะ
เขาแบบ คนที่มาโจมตีว่าร้ายน้องอ่ะ
ครั้งเนี้ย มีการจัด
อืม
มีการจัด onsite โดยหาสถานที่ยากลุงหมอก็เลยเห็น
อ่าใช่
ตรงนี้ใช่ไหมครับก็เลยมีความคิดว่าจะ ขอสร้างสถานปฏิบัติธรรมมันเริ่มมาจากตรงนี้ใช่ไหมที่ว่าเริ่มมีการบอกบุญ
ใช่ใช่ คือ